สินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์เกษตรเนี่ยเราเป็น top 10 ของโลกเกือบทุกรายการในพืชเศรษฐกิจของเรา ข้าวเราก็ top three ของโลกมาตลอด 30 ปี ยางพาราก็อันดับหนึ่งของโลกปาล์มน้ำมันก็อันดับ top 3 มันสำปะหลังก็ top 3 สับปะรดเนี่ยอันดับหนึ่งของโลก อ้อยน้ำตาลอันดับ 2 ของโลก แต่ว่าเราไม่ต้องการตัวเลขลำดับ เราต้องการมูลค่าแล้วก็การกระจายรายได้เนี่ยนะวันนี้ 55% ของประชากรไทยเข้ามาอยู่ในเมือง ชนบทเกษตรถูกทิ้ง ภาคเกษตรถ้าเราไม่ transform เอาเรื่องเครื่องจักรกล เอาเรื่องเทคโนโลยีไปนะ ในที่สุดเราจะกลายเป็นประเทศผู้นำเข้าอาหารเหมือนอินโดนีเซียต้องนำเข้าน้ำมัน กระทรวงเกษตรก็ปฏิรูปโดยใช้เทคโนโลยีในช่วงของ Digital Transformation นะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกกระทรวงว่าแม้แต่กระทรวงที่คนมองว่าอยู่กับท้องนาท้องทุ่งก้าวหน้าที่สุดแล้ว และทำโดยไม่ใช้งบประมาณจริง ๆ แล้วเนี่ยข้าราชการเราเก่ง และสามารถทำได้ เพียงแต่ว่าเวลาที่เราบริหารจัดการถ้า ถูกทิศถูกทางถูกที่มันก็ไปได้อย่างที่เห็น เพราะหลักของการที่จะ ปฏิรูป มันต้องการพลัง มหาศาลเลย แต่พลังมหาศาลเนี่ยมันจะเป็นแบบส่วนราชการเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้ว เมื่อทุกคนบอกว่ามีงบประมาณไหมผมบอกอย่าพูดเรื่องงบประมาณ เอางานนำเงิน